มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไป ราศีพิจิก ไพ่ใบแรกที่จับได้ศาลหลักเมืองใบที่สองพระแม่ธรณี ใบ ที่สามสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกครับคุณผู้ชมครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยชาวราศีพิจิกทุกท่านครั้งที่แล้วไพ่คราวที่แล้วมีไพ่ ไม่ดีนึกออกไหมฮะเป็นไพ่พระเทวทัตแล้วมาเดือนนี้มกรานี้นะฮะเข้ามกรานี้มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยเอาละเหตุเพศภัยร้ายๆมันจะได้พัดผ่านไปนะคุณผู้ชมนะไพ่ใบแรกศาลหลักเมือง คุณผู้ชมครับ ศาลหลักเมืองเนี่ยบ่งบอกถึงความมั่นคงความสถาพรนะฮะของประเทศเราแล้วก็จังหวัดที่เราอยู่ครั้งนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เพื่อนสมาชิกชาวราศีพิจิกต้องไปสักการะบูชาองค์ศาลหลักเมืองสักครั้งหรือพระหลักเมืองสักครั้งหนึ่งใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับคุณผู้ชมนะฮะทุกจังหวัดของท่านจะมีศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอยู่แล้วคุณผู้ชมฟังให้ดีครั้งนี้คุณผู้ชมไปถวายนะฮะ นะครับ ปัจจัยถวายสตุ้งสตางค์สักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะให้เท่าอายุกับคุณผู้ชมเลยแล้วบอกท่านว่าขอให้ปีนี้ให้มีความมั่นคงจงบังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าไปทำให้ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยตลอดปีที่ผ่านมาโอ้โหมันกระท่อนกระแท่นนะ บางคนนะมาดูดวงกับผมที่บ้านนะหมายสงหมายศาลมาแล้วจะยึดบ้านแล้วคุณมีหนี้ตรงนี้คุณค้ำประกันตรงนั้นคุณกู้บัตรเครดิตนู่นนั่นนี่หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวนะฮะแต่ละเรื่องแต่ละราวคดีความนะครับหรือการฟ้องร้องอะไรต่างๆคุณผู้ชมยกหูนะฮะเหมือนที่ผมบอกโทรไปคุยเขาหน่อยโทรไปปรึกษาเขาหน่อยสมมุติว่าวันนี้เขานัดจะคุยกันก่อนหน้านี้คุณผู้ชมโทรคุยเลยอะไรที่มันขอโทษได้ก็ขอโทษแล้วความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นใครอยู่กรุงเทพนะครับหรือเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงนะฮะครั้งนี้มีโอกาสแล้วคุณผู้ชมมาสักการะบูชาองค์ศาลหลักเมืองสักนิดหนึ่งพอเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมไหว้ให้ครบเลยนะครับจุดต่างๆทำบุญทำนุบำรุงสถานที่เหมือนเราทำบุญใหญ่ๆให้กับประเทศนี้ คุณผู้ชมฟังให้ดี ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระหลักเมืองนี้เราไม่ต้องพูดถึงกันเลยดีกว่าเนอะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านมีอิทธิฤทธิ์มากมายขนาดไหนแต่บางคนเขาบอกผมว่าแหมอาจารย์ฉันไปไหว้มานะไม่เห็นสำเร็จเลยคุณผู้ชมอย่าไปคิดเรื่องความสำเร็จหรือไม่สำเร็จคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมจงจำไว้ว่าในขณะที่เราขอพรเราสะสมบุญไว้พอสมควรหรือยังสะสมบุญไว้มากหรือยัง ฉะนั้นเวลาเราไปขอพรนะฮะคุณผู้ชม ไอ้ความเขาเรียกว่าอะไรอะปาฏิหาริย์หรือแรงอธิษฐานที่คุณผู้ชมขอมันจะได้ ประสบความสำเร็จกับตัวคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญครับ ด้วยเหตุทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเราหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานบ้างนะครับแล้วนั่งสมาธิสักนิดหน่อยเวลาเราไปขอพรอะไรก็ง่ายคุณผู้ชมลองสังเกตไหมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเจ้านายนะฮะหรือว่าเป็นน้องๆญาติพี่น้องเอ๊ะทำไมเขาถูกหวยบ่อยจังไปขอพรแล้วทำไมเขาเฮงจังนั่นแหละครับมันเกิดจากแรงบุญเกิดจาก แรงทานที่คุณผู้ชมได้ทำที่เขาได้สร้างเวลาขอพรมันก็สำเร็จหมดแล้วครั้งนี้ เมื่ออุปสรรคเยอะคุณผู้ชมฟังให้ดีไปบอกพระหลักเมืองนะฮะว่าปีนี้ทั้งปีคุณผู้ชมจะรักษาศีลห้าหมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือประชาชนและเหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนพิการเด็กกำพร้านะครับหรือบ้านพักคนชราผู้สูงอายุเนี่ยคุณผู้ชมมีโอกาสไถมือถือเห็นคุณผู้ชมทำหน่อย และไปไหว้ศาลหลักเมืองขอความมั่นคงปีนี้นะครับสิ่งที่ชาวพิจิกนะฮะต้องการที่สุดเนี่ยผมบอกเลยคือความมั่นคงเพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเราจะรู้สึกนะฮะ รายได้เราลดน้อยลงเยอะนะชาวพิจิกนะผมบอกนะอย่างบางคนเนี่ยเขาเคยมีรายได้เนี่ยต่อเดือนเท่านี้เท่านี้เขาบอกอาจารย์ปีหน้ายังไม่มียอดสั่งซื้อเข้ามาเลยเขาค้าขายกับต่างประเทศนะปกตินะพอเข้าเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะต่างประเทศนะหรือลูกค้าในประเทศไทยเขาจะสั่งของแล้วนะปีหน้านะเอาแบบนี้แบบนี้นะเขาบอกปีหน้าไม่มียอดเข้านะ ไปนะเมื่อไพ่รัตนะบอกแล้วว่าศาลหลักเมืองเนี่ยต้องไปแล้วต้องไปให้ได้คุณผู้ชมไปขอพรตรงนั้นสักนิดหนึ่งนะครับไปขอความเป็นมงคลว่าปีเนี่ยทั้งปีเนี่ยให้ชาวพิจิกเนี่ยมีโชคมีลาภเสร็จเรียบร้อยไพ่ใบที่2พระแม่ธรณี คุณผู้ชมครับไพ่พระแม่ธรณีเนี่ยผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะเกือบทุกราศีเลยออกทุกราศีไพ่พระแม่ธรณีเกือบทุกราศีจะบอกว่าทุกราศีไม่ได้ผมมานั่งสังเกตดูนะแสดงว่าเมื่อไพ่พระแม่ธรณีออกเนี่ย คุณผู้ชมไปสักการะท่าน ไปกันเยอะๆเดี๋ยวผมไปด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปด้วยไปไหว้พระแม่ธรณีกันนะแล้วเอาน้ำมนต์ของท่านนะฮะมาปะพรมบ้านเรือนอาคารสถานที่ห้างร้านต่างๆนะครับคอนโดนะฮะห้องเช่าห้องอพาร์ตเมนต์เวลาเราไปไหว้พระแม่ธรณีเอาน้ำมนต์ท่านมาปะพรมด้วยนะเหมือนท่านกำลังจะบอกพวกเราอะครับว่านี่พวกเธอเอาน้ำมนต์ฉันไปนะแล้วอะไรที่มันไม่ดีนะเธออธิษฐานนะไล่สิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ออกจากบ้านเธอไป คุณผู้ชมไปทำให้ได้นะครับใครอยู่ต่างจังหวัดลองดูซิมีพระแม่ธรณีใกล้บ้านหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีผมบอกเลยคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดไปที่ประปา ไปประปาเขาจะบูชาพระแม่ธรณีคุณผู้ชมก็ซื้อน้ำสักขวดหนึ่งไม่มีน้ำมนต์บอกองค์พระแม่ธรณีหน่อยแม่จ๋าปลุกเสกน้ำนี้ให้ลูกหน่อยลูกจะไปปะพรมนะจะได้เป็นสิริมงคลปีใหม่นี้พูดแต่สิ่งดีๆตื่นเช้ามาเปิดประตูบ้านเลยโอ้ยบ้านหลังนี้นำความร่มเย็นมานะนำความร่ำรวยมานะคุณผู้ชมพูดแต่สิ่งดีๆปีใหม่แล้วอย่าไปโมโหบางทีลูกผัวมันไม่เข้าใจมันคุยไม่รู้เรื่องก็อย่าไปด่าอย่าไปเถียงมันเงียบๆแล้วเดินหนี คุณผู้ชมเชื่อผมไม่งั้นบ้านเราจะไม่เกิดพลังงานดีๆครับในเมื่อพลังงานดีๆเนี่ยเข้ามาหาชาวราศีพิจิกแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมเชื่อผม นะฮะมันจะได้มีแต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาไพ่ใบที่3สมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีคุณผู้ชมครับอิทธิฤทธิ์แห่งการสวดพระคาถาชินบัญชรครั้งนี้ใครยังไม่เคยสวดตั้งแต่คุณผู้ชมฟังคลิปของผมนี้แล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยสวดให้ได้ตามกำลังวันอย่าย่อท้อกับอุปสรรคนะฮะอย่าย่อท้อกับการสวดมนต์การสวดพระคาถาชินบัญชรจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างหรือจะมีเทวดานะฮะคอยปกป้องคอยอารักษ์และคอยส่งเสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่ได้สวดเวลาเราขึ้นต้นบท พระคาถาชินบัญชรนะคุณผู้ชมก็จะมีคาถาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยกำกับอยู่ข้างหน้าความหมายก็คือว่าภูตผีวิญญาณร้ายอะไรทั้งหลายเมื่อได้ยินบทสวดนี้หรือได้รับสัมผัสถึงพระคาถานี้ เขาจะกลัวนะฮะและจะไม่เข้ามาก้ำกายคุณผู้ชมเลยและถ้าคุณผู้ชมทำได้สวดทุกวันทุกวันทุกวันมันจะมีบารมีมากขึ้นเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยแล้วถ้าใครมีโอกาสเดินทางนะครับติดขัดอุปสรรคตรงไหนครั้งนี้มีโอกาสสักการะบูชาสมเด็จพุทธาจารย์โตนะฮะที่วัดใหม่ทองเสนน้องๆเนี่ยนะแกขายน้ำหอมนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมแกก็ทำงานโรงงานนะแถวบางพีนะ แกมาดูดวงกับผมนะและพอตกเย็นเนี่ยแกก็ไปขายน้ำหอมถ้าวันไหนไม่มีกะดึกนะแกก็ไปขายตลาดนัดสับกัน2คนผัวเมียคุณผู้ชมเชื่อไหม แกก็ขายไม่ค่อยดีนะไอ้น้ำหอมตลาดนัดอ่ะคุณผู้ชมเคยเห็นไหมวันหนึ่งครับแกมาดูดวงกับผมมันแปลกอย่างหนึ่ง พอแกมาดูดวงกับผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมบอกว่าไปสวดพระคาถาชินบัญชรที่วัดใหม่ทองเสนหรือวัดใกล้บ้านที่มีรูปสมเด็จโตหรือรูปปั้นสมเด็จโตไปสวดให้ได้เอาสักจบหนึ่งแล้วบอกท่านว่าอุปสรรคเยอะ การเงินการทองติดขัด ขอให้พุทธจันโตเนี่ยจงช่วยปลดล็อกเนี่ยอุปสรรคตรงเนี้ยให้แก่ข้าพเจ้าเขาก็ไปทำตามที่ผมบอกนะคุณผู้ชมนะพอเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาขายของทำงานปกติ เขาก็งงเลยเฮ้ยทำไมปีนี้มันได้โบนัสเยอะวะ นะหนึ่งแล้วนะสองตลาดนัด ขายดีขึ้นจากปกติเนี่ยเขาจะขายได้วันหนึ่งนะฮะดีดลูกคิดแล้วเป็นกำไรเขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยกำไรเนี่ยต่ำๆเลยไม่ต่ำปกติเลยคือประมาณ 500-600 พอเขาเริ่มสวดพระคาถาชินบัญชรขึ้นมาคุณผู้ชมเชื่อไหมกำไรวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ 1,100 1,200 อย่างเงี้ยมัน1เดือนแล้วทั้งที่เศรษฐกิจแบบนี้นะและเมื่อคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องนี้วันนี้สวดหน่อย อย่าย่อท้อนะครับไม่ใช่ว่าวันสองวันเลิกแล้ว นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเอาให้ข้ามให้ได้7วันถ้าคุณผู้ชมข้าม7วันได้นะ7วันอันตรายถ้าคุณผู้ชมข้ามได้นะทีนี้คุณผู้ชมจะสวดมนต์เนี่ยเป็นนิสัยแล้ว และพอวันนี้ไม่ได้สวดมันจะหงุดหงิดแล้วโอ้ยวันนี้ยังไม่สวดมนต์เลยเว้ยเอาซะหน่อยวะสักจบหนึ่งก็ยังดีคุณผู้ชมทำให้ได้นะครับปัญหาและอุปสรรคต่างๆผมบอกเลยยังไงผ่านแน่นอนชาวพิจิกปีหน้านี้นะฮะดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นตั้งแต่ทำความดีเริ่มต้นการสร้างกุศลเริ่มต้นตั้งแต่การทำทานแล้วรักษาศีลห้าให้มั่นคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยชาวพิจิกเนี่ยสะกดคำว่าจนไม่เป็นเลยไม่รู้เลยเขียนยังไง ชมฟังครั้งหนึ่งนะฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนผมเนี่ยแหมสมัยก่อนเนี่ย <laughs> ถ้าใครเป็นแฟนไพ่รัตนะเนี่ยพอได้ยินคำว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะตื่นเต้นนะเขาจะนึกว่าหมายอีหมอดูเนี่ยอีอาจารย์ไพ่รัตนะเนี่ยนะเรื่องในอดีตชาติมันเยอะจริงๆนะมันชอบเล่าสมัยก่อนครับคุณผู้ชมครับเวลาผมเคยประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วมันลื่นแขนมันก็หมุนแล้วแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนโบราณนะยายผมเนี่ยผมก็นึกในใจทำไมไม่พาเราไปหาหมอวะพาผมไปวัดสร้อยทอง คุณผู้ชมพาผมไปวัดสร้อยทองสมัยก่อนเนี่ยวัดสร้อยทองเขาจะมีหลวงตาเขาจะรักษาเรื่องนวดการต่อกระดูกผมก็นั่งคิดบ้านเราก็ ไม่ได้ลำบากนะเราก็โอเคนะใช่ไหมทำไมไม่ พาเราไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ไปหาหมอ นึกออกไหมฮะไปหาหมอพระเนี่ยหมอพระแกก็นวดให้เนาะก็รักษาหายแล้วทีนี้ แม่ผมเนี่ยเขาก็ไปซื้อน้ำมันสมัยก่อนเนี่ยที่เยาวราชจะมีน้ำมันอยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าน้ำมันหมอหัวโต พอผมโตมานะครับคุณผู้ชมครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ สมัยตอนเด็กๆนะมันเคยใช้น้ำมันอยู่ตัวนะกลิ่นมันจะไพๆหน่อยมันหอมนะมันแบบมันธรรมชาติเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอ่ะไอ้ยาหมอหัวโตไอ้น้ำมันนวดหมอหัวโตเนี่ยถ้าใครอายุ 40-50 ปีอ่ะผมว่าคงเคยได้ยิน น้ำมันนวดตาหมอหัวโตนะคะนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมแล้ววันหนึ่งครับเผอิญ คุณแม่ท่านหนึ่งท่านทำน้ำมันนี้ตั้งแต่ตระกูลท่านเนี่ย นะฮะแล้วก็ได้ฟังไพ่รัตนะท่านก็อยากจะมาสนับสนุนช่องของผม นะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านนี่แหละเป็นเจ้าของไอ้น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้อเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้เราเจอน้ำมันนวดตัวนี้น้ำมันนวดหมอหัวโตหรือซื้อไปเป็นของขวัญนนะครับส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้ใช้แต่ส่งไปให้ท่านนะครับทางเราส่งไปเลยแล้วไม่ใช่ว่าส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปเก็บเงินกับท่าน <laughs> ไม่ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะงงแหมลูกอีฉันนะสั่งน้ำมันนวดหมอหัวโตก็อีไพ่รัตนะมันนะอีหมอดูเนี่ยแหมมันให้อีฉันจ่ายตังค์ด้วยไม่เอานะคุณผู้ชมนะแบบนั้นไม่เอานะครับออกให้แกก่อนนะครับแล้วอาการปวดเมื่อยต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับเส้นตึงเส้นยึดก็จะได้หายเป็นปิดทิ้งแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันนวดน้ำมันไพลหมอหัวโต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  เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับไพ่ใบแรกถวายของเป็นคู่ใบที่สองทำบุญอาหารสัตว์ ใบที่สามทำบุญตักบาตรแม่โว้ยชาวราศีพิจิกไพ่ใบแรกก็ถวายของเป็นคู่ซะแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนาจานชามช้อนส้อมนะครับชวนสามีนะฮะชวนภรรยาชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนลูกๆนะไปทำบุญนะฮะตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับถวายของเป็นคู่หน่อยแล้วตั้งจิตตั้งสัจจะอธิษฐานให้ดีเชียวว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นที่รักต่อมนุษย์และเทวดาเวลาจะหยิบจับอะไรก็ขอให้มีกำไรเวลารับราชการทำงานรัฐวิสาหกิจก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขอให้เป็นที่รักต่อเจ้านายและขอให้ได้รับความเคารพจากลูกน้องคุณผู้ชมขอแบบนี้นานๆนะฮะไพ่ถวายของเป็นคู่เนี่ยจะออกมาสักทีแล้วถ้าใครยังไม่มีคู่คุณผู้ชมก็ไปขอเลยตอนที่คุณผู้ชมถวายของเนี่ยขอให้ข้าพเจ้ามีคู่ครองที่สมใจนึกบางลำพูขอให้ได้คู่ครองที่ดีขยันขันแข็งไม่เกกมาเลกเกเรคุณผู้ชมไปขอแบบนี้ครับ ไปทำแบบนี้แล้วอย่าลืมนะครับเริ่มปีนี้อะไรดีๆมันจะได้เข้ามาหาคุณผู้ชมไพ่ใบที่สองทำบุญอาหารสัตว์คุณผู้ชมครับไพ่ทำบุญอาหารสัตว์เนี่ยนานแล้วเนอะที่ชาวราศีพิจิกไม่ค่อยได้ทำครั้งนี้คุณผู้ชมนะฮะใครนะฮะวัดไหนนะฮะติดแม่น้ำหรือติดลำคลองลำห้วยหนองบึงต่างๆคุณผู้ชมเอาขนมปังนะฮะไปให้สักนิดหนึ่ง พอเวลาคุณผู้ชมให้เสร็จเรียบร้อยข้าพเจ้าขอการทำทานจากอาหารสัตว์นี้ ขอให้คนลุมนำเงินนำทองนำโชคนำลาภนำความเป็นอภิมหามงคลมาสู่แก่ข้าพเจ้าบอกชื่อเสียงเรียงนามไปด้วยชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วคุณผู้ชมก็ทำเลยอาหารปลาอาหารเม็ดขนมปังบางคนวัดวาอารามนะฮะไม่มีน้ำอยู่ใกล้ๆเลยอาหารหมาอาหารแมวบอกสมภารในวัดสักนิดหนึ่งหมาสมภารหลวงตาหลวงลุงหมาแมวมันเยอะนะวันนี้ผมเอาไอ้นี่มาให้ลูกหนึ่งนะอาหารแมวลูกอาหารหมาลูกนะหรือคุณผู้ชมจะซื้อเล็กๆก็ได้นึกออกไหมครับไปทำสักนิดหนึ่งครับบางทีเหมือนที่ผมบอกอะชาวราศีพิจิกทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะฮะ นึกออกไหมคุณผู้ชมทำไม่ค่อยขึ้นหลายคนมาดูดวงกับผมทะเลาะกันนะฮะขนาดพี่น้องไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นนะเอาแค่พี่น้องบางทีพี่น้องยังอิจฉาเราเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมบางทีมีคำดูถูกมาทำให้เราเนี่ยนึกน้อยใจด้วยซ้ำล่าสุดเนี่ยมาดูดวงกับผมเขาบอกเลย คนนี้เขาไปเอาตังค์แม่ มาลงทุนจะทำร้านปาต้องโก อยู่แถวฝั่งธน คุณผู้ชมนึกออกไหมแกก็ออกจากงานนะไม่ใช่ออกหรอกบริษัทแกเศรษฐกิจแบบนี้แกก็ออกมาทำอะไรดี นึกออกไหมนู่นนี่นั่นพอมีฝีมือจากอากงเพราะว่าเด็กๆเคยช่วยอากงทำปาต้องโกแล้วขายดีแล้วมันไม่มีทุนนะ ก็ไปขอแม่พอไปขอแม่เสร็จเรียบร้อยโอ้โหทีนี้ทั้งพี่ทั้งน้องแกเป็นลูกคนกลาง โทรมาเลยเฮ้ยมึงเข้าไปเอาตังค์แม่ได้ยังไง มึงไปเอาตังค์เข้ามาได้ยังไงน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยก็ไม่มีปัญญาใช้เขาหรอกนั่น ชาวพิจิกเป็นแบบนี้คุณผู้ชมบางทีคำพูดมันดูถูกเหยียดหยามเราผมบอกไม่ต้องไปน้อยใจไม่ต้องไปนึกเสียใจแกก็ร้องไห้นะ นึกออกไหมผมฟังแล้วผมยังน้ำตาคลอเลยผมบอกไม่เป็นไรตั้งใจทำรักษาศีลให้มั่นเจริญภาวนามั่งอย่าบอกว่าไม่มีเวลาสวดมนต์สักนิดหนึ่ง คุณผู้ชมเชื่อไหม แกเปิดร้านนะ ไม่ถึงเดือนนะแกเอาเงินแม่แกมา 30,000 นะแกโทรมาบอกผมนะอาจารย์วันนี้หนูดีใจมากเลยวันนี้27วันนะเปิดร้านมา27วันหนูมีเงินคืนแม่ละ 30,000 คุณผู้ชมเชื่อไหมและนี่แหละครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างหรือความลับของจักรวาลเราเนี่ยนะฮะ ถ้าเราหามันไม่เจอเชื่อมมันไม่ตรงจุดความสำเร็จมันก็ไม่บังเกิดคุณผู้ชมทำตามที่ไพ่รัตนะบอก นึกออกไหมฮะ คุณผู้ชมทำและทำง่ายๆและคุณผู้ชมสบายใจได้เลยไม่ต้องไปเสียสตุ้งสตางค์ไม่ต้องไปเสียอะไรมันแบบมากมายนะฮะนึกออกไหมไพ่ใบสุดท้ายครับทำบุญตักบาตรครั้งนี้ชาวราศีพิจิกนะครับรับปีใหม่นะฮะคุณผู้ชมถวายน้ำปานะนะฮะสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองหรือน้ำผลไม้ครั้งนี้ปีใหม่ชาวพิจิกฟังให้ดีนะ เพราะคลิปเนี่ยมาก่อนอยู่แล้วให้ทำข้ามวันเลย 30 31 และวันที่ 1 มกราหรือ 31 1 มกรา2 มกราให้ทำ3วันติดแต่อย่ามีเนื้อสัตว์นะ เอา3วันพอถ้าทำไม่ได้เอา2วันแต่ถ้าทำไม่ได้อีกก็ทำวันเดียว <laughs> ถ้าทำไม่ได้เลยไปถวายเพลก็ได้ครับเป็นเสาร์อาทิตย์แต่ว่าจะให้ปังจะให้ดีคุณผู้ชมทำตามนี้นะครับจะได้ไม่มีการเบียดเบียนเกิดขึ้นและคุณผู้ชมอธิษฐานเลยขออย่าให้ใครเนี่ยมาเบียดเบียนคุณผู้ชมเลยปีนี้ทั้งปี ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากให้ชาวราศีพิจิกที่เป็นที่รักของผมทุกท่าน ช่วยพิมพ์คำว่าราศีพิจิกให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานธุระจากความดีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวราศีและลัคนาพิจิกทุกท่านครับเหนือสิ่งอื่นใดชาวพิจิกฟังคลิปนี้แล้วแชร์ไปเลยครับคุณผู้ชมในกลุ่มต่างๆญาติพี่น้องโรงเรียนตอนเด็กกลุ่มที่ทำงานบอกเขาสักนิดหนึ่งครับเขาจะได้รู้ถึงวิธีการทำบุญเขาจะได้รู้ถึงวิธีสร้างกุศลการบอกบุญก็ได้อานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันครับ